ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า พี่เต๋อเรวัตพุทธินันท์มอบหมายให้ผม produce อัลบั้มให้นักร้องใหม่ คนหนึ่ง เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกัน อายุ สิบสี่ ขวบ ชื่อทาทายัง เนื่องจากเราจะไม่ค่อยเคยได้ยินใครที่มีชื่อแบบนี้มาก่อน หลายๆคนที่แกรมมี่ก็จะเรียกชื่อแกไม่ค่อยถูก เป็นทาท่าบ้าง เป็นทายายังบ้าง ซึ่งแกก็มักจะหันมาตอบว่า ยัง <laughs> บางคนก็นึกว่าชื่อดาตายังไปกันใหญ่ น้องทาทาเป็นลูกศิษย์ของครูอ้วนมณีนุชสุเมรสุด ได้รางวัลชนะเลิศจากการประกวดร้องเพลงระดับชาติตอนอายุ สิบเอ็ด ขวบเท่านั้น ผลงานกับแกรมมี่ครั้งแรกก็คือเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงเหลวไหลของพี่มอส นักร้องวัยรุ่นหรือว่า Teenage Idol ของไทย ที่ดังมากๆในยุค แปดสิบ เราจะนึกถึงวงอย่างสาวสาวๆ พอมายุค เก้าสิบ ก็มีอ้อมสุนิสา แอนเดรีย สวอเรซ ฝันดีฝันเด็ด มอส ปฏิภาณ เต๋าสมชาย บอยสเก๊า ลิฟกะออย เจมส์ เรืองศักดิ์ โดม ปกรณ์ ลัม ไทรอัมคิงดอม คุณนึกถึงนักร้องคนไหนอีก พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างนะครับ เริ่มทำอัลบั้มกัน เพลงที่ผมแต่งเป็นเพลงแรกก็คือไม่มีเบื่อ ตามด้วยเพลงช้าคือเพลงนี้เลยครับ เพียงแค่มองในตาก็รู้ว่าเราชอบกัน แต่เราสองคนต้องเก็บมันไว้ ในเมื่อความเป็นจริงก็รู้กันในหัวใจ เรายังเป็นได้แค่เพียงเพื่อนกัน แม้ใจเราจริงจังเท่าไร ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน คงยังไม่ถึงเวลาของเรา อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา ให้มันหมุนช้าๆแล้วเดินไปกับมัน อดทนเก็บความในใจ แล้วเรียนรู้กันและกัน เพื่อให้เรามีความมั่นใจ ว่าเรานั้นมีความลึกซึ้งเพียงใด พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน หากว่าเรามีความมั่นใจ หากว่าเรามีความรักแท้ในใจ พรุ่งนี้ไม่สาย ที่จะรักกัน ช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เครื่องมือที่ผมใช้ในอัลบั้มแรกของทาทาก็จะมี MIDI Sequencer ซึ่งช่วงแรกผมจะใช้โปรแกรม Performer ของ Motu หรือว่า Mark of the Unicorn ซึ่งใช้มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วใช้มาตั้งแต่ ไฮดร้า นะครับ รันบนคอมพิวเตอร์ Apple Macintosh แอล ซี สี่เจ็ดห้า เครื่องนี้เลย สำหรับเครื่องนี้ไม่ได้เปิดมาเป็นเวลา น่าจะ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นอย่างน้อย ตอนนี้ก็เลยยังไม่กล้าเปิด เดี๋ยวขอหาอุปกรณ์ให้ครบถ้วนก่อน แล้วจะลองเปิดดู ซึ่งจะตั้งกล้องอัดวิดีโอไว้ด้วย ถ้าสมมุติว่าเปิดปั๊บแล้วเกิดระเบิดขึ้นมาเนี่ย ก็จะได้เก็บภาพเอาไว้ด้วย คอยติดตามชมนะครับว่าจะเปิดแล้วจะเป็นยังไง ระหว่างที่ทำเพลงพรุ่งนี้ไม่สาย ผมก็รู้สึกว่าจะต้องใช้ฟังก์ชัน Digital Audio มาช่วยซะแล้ว ก็เลยเปลี่ยนเครื่องเป็น Macintosh อ่า Quadra แปดสี่ศูนย์ เอ วี เครื่องนี้เลย เช่นเดียวกัน เครื่องนี้ไม่ได้เปิดมาน่าจะประมาณ ยี่สิบหก ปี เพราะว่ามาหลัง แอล ซี สี่เจ็ดห้า ประมาณปีหนึ่ง พอใช้ แปดสี่ศูนย์ เอ วี ปั๊บ ก็เลยเริ่มใช้ซอฟต์แวร์ตัวใหม่อีกตัวหนึ่ง ที่เพิ่งออกตอนนั้นก็คือ eMagic Logic Audio เริ่มใช้ตั้งแต่ตอนนั้นเลย มาจนถึงทุกวันนี้ครับ กลับมาที่เพลงนี้จะเห็นว่าเมโลดี้จะมีสัดส่วนของโน้ตแบบ สิบหก โน้ตเยอะ ตอนแต่งก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันว่า อาจจะยากสำหรับพี่ๆที่จะใส่คำร้อง เพราะว่า มันจะค่อนข้างจะบังคับคำบังคับโน้ตอยู่ อาจจะยากที่จะใส่ให้ลงกับโน้ตพอดี ก็เลยแต่งแบบคิดเผื่อไว้ ทำใจเผื่อไว้เลยว่าถึงจะต้องขยับโน้ตบ้างก็น่าจะยังเพราะอยู่ แต่ปรากฏว่าพี่ตุ๊กวรัชยาแกเขียนเนื้อมาลงโน้ตเป๊ะทุกคำ
เพียงแค่มองในตาก็รู้ว่าเราชอบกัน
ไม่ต้องขยับตรงไหนเลย ออกมาเป็นแบบที่ทุกคนได้ยินกัน เก่งมากๆครับ
พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน
เพลงพรุ่งนี้ไม่สายนี่ตอนอัดเสียงผมใช้ Valley Arts Custom Pro ซึ่ง setup มันจะแตกต่างจาก Fender ตัวที่ใช้อยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Custom Pro นั้นมันจะมี ยี่สิบสี่ fret เพราะฉะนั้นเวลาที่เล่นในตำแหน่งสูงๆ มันก็จะไปได้สูงกว่านะครับ แต่วันนี้จะลอง เอา Fender ยี่สิบสอง fret เนี่ยลองเล่นดูซิว่าจะเป็นยังไง อ่ะ
สายที่จะรักกัน
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ กดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผม แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ